ไม่สค้าเข้าถิมาเฮ็ดผูโคน,ะคะน,นโคีคันนาอในเฮ็ดผูโคค่ะค้ามาเร็วแค็มันปูยยนเ,ะะเะะย่าเย่าในี่คันน้องปนะคะนนาอใ้มันเราปวดหัวเราค่ะย้ำในกอดจำหัวเราะนะ ยานี้ก so okay? yeah. okay. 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 so ็ถอดออกก่อนนะครับนะก็ไม่ก็ใส่แอบปิดใชครับองการนะบปิดต้องมีแดงใช่นาะใส่ก่อนครับไม่ยอมไมาทำให้หลอในเนื้อีเนื้อู นาะเพราะว่าใต้เฮาเป็นใต้เฮาเนาะในห้ําใส่กําปี้เฮาเนาะอันนี้เป็นใต้เป็นใต้ใต้เฮาเนาะคือตําแทงเเนาะเฮาตํามพดยาวันเนาะกําวโคสเฮายาวันเนาะเมาันนะ เอเก็น okay, น้ำลังกของนะน้ำังผึถอดใส่ขะนะแบบค,แบบค,แบบคนหงมันหูขนาะดคนหงมันหูยูอย่างาดเสน้ำมันเแดแือดแบบเลยะขนาดตอ็ใส่ะนะมันมันผูในขนเนลาคนในขนมัน ใส่ตขวูฮะเาไม่เป็นกนว่นนก็เป็นใส่เป็นชิ้นื่นอนันนี้ฮเนาะน้มันไฟนะฮะ,ะเนาะมือกลองมืออันนี้แล้วก็มือกลองแลก็มทมดฮะเนาะ เป so ็นแบเตมโอนตขนาดเี้ยวขนาก็มือหนึ่งตอนนี้ก็ขยายขนา